จริงๆพี่จบสายวิศวกรรมศาสตร์มานะ แต่คนไม่รู้ว่าพี่ชอบถ่ายรูปมากๆ คือเริ่มต้นตั้งแต่สมัยมัธยม เราเป็นรองประธานนักเรียน แล้วก็มีหน้าที่จะต้องบันทึกรูป เราชอบมุมมองในการถ่ายภาพเพื่อที่ทำให้มันเก็บความทรงจำเหล่านั้นเอาไว้ มีงานโรงเรียนเราก็ไปถ่าย ถ่ายรูปครอบครัวเวลาเราไปเที่ยวเราก็ไปถ่าย จนสมัยหนึ่งตอนที่พี่มาเรียนมหาวิทยาลัยสักประมาณปีสอง พี่ก็ไป Work and Travel ที่สหรัฐอเมริกา ก็ลงทุนเก็บตังค์ซื้อกล้องดิจิตอล เพราะว่าเราชื่นชอบการถ่ายภาพ เราอยากบันทึกความทรงจำอะไรต่างๆ เพราะหนึ่งรูปภาพ มัน มากกว่าคำพูดอะเคยรู้สึกไหมเวลาที่เราไปดูรูปภาพเหล่านั้น ตอนที่เราเรียนจบ ตอนที่เราทำงานกับเพื่อน ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ตอนเล่นกีฬาสีอย่างเงี้ย รูปภาพเหล่านั้น วิดีโอเหล่านั้นนะฮะ ความรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะได้โมเมนต์นั้นกลับคืนมาอีกแล้ว พวกเราเคยเจอกันไหม คือเราถ่ายรูปไว้เยอะๆ แล้วเราก็เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ บางบางทีมันเจอไปแบบว่าอยู่ดีๆฮาร์ดดิสก์เราก็พัง แล้วมันก็เอากลับคืนมาไม่ได้ สิ่งต่างๆที่พวกเราเคยมีความทรงจำนะตรงนั้น บางทีมันมันหายไป นั่นเป็นความรู้สึกที่แบบเราเสีย self มากๆอ่ะ สิ่งที่เราเก็บมามัน มันหายไปในในพริบตา และเราไม่เคยใส่ใจเลยนะว่ามันจะกู้กลับคืนมาได้หรือเปล่า จนกระทั่งได้มารู้จักกับ Seagate เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฮาร์ดดิสก์จากทาง Seagate เนี่ย เขามีบริการ กู้ข้อมูลมาให้ด้วย อันเนี้ยผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เพราะว่าหลายๆ ครั้งถ้าหากว่าเราเจอฮาร์ดดิสก์มันพังเสร็จปุ๊บ เราก็ทิ้งไปเลยแม้ว่าเราจะแบบพยายามเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้ว พยายามที่จะใช้แอปพลิเคชันในการกู้คืนข้อมูลแล้วมันไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าทาง Seagate เขามีบริการที่ชื่อว่า Rescue Data Recovery Service ซึ่งบริการเหล่านี้ครับเขาจะมาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ของ Seagate ทุกลูกเลยนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหรือว่าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ Solid State ขึ้นอยู่กับว่าอายุการรับประกันนะครับบางอันเขารับประกัน สาม ปี บางอันเขารับประกันถึง ห้า ปี ตรงนี้แหละถ้าหากว่าฮาร์ดดิสก์ของเราพังอยู่ในช่วงระยะการรับประกันตรงนี้เราสามารถขอใช้บริการได้เลยฟรีๆนะครับหนึ่งครั้ง โดย rate success นะฮะที่เวลาเขาส่งฮาร์ดดิสก์ไปกู้ข้อมูลคืนมาเนี่ยนะครับก็จะมี rate ความสำเร็จอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาจริงก็คือมันมันสูงมากแหละเพราะว่าทาง Seagate เขาใช้เทคโนโลยีของเขาเองนะฮะความล่าช้ามันจะอยู่ตรงที่ในช่วงการที่เราจะต้องทำเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องเข้าไปในระบบแล้วก็เขาจะส่งฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เข้าไปที่ศูนย์บริการของทาง Seagate ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะเขาส่งไปที่ต่างประเทศ เดี๋ยวยังไงเราจะมาบอกเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังอีกทีนึง เพราะว่าอยากจะลองเหมือนกันว่าเนี่ยฮาร์ดดิสก์ของเรานะฮะมันก็มีตัวหนึ่งที่มันพังอยู่อยากจะรู้เหมือนกันว่า มันจะกลับคืนมาได้ไหมเพราะว่าในนั้นถ้าผมจำไม่ผิดฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นน่าจะมีข้อมูลที่ผมอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า Rescue Data Recovery Service นี้จะ ดึงไฟล์ของผมกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวถ้าหากว่า อี พี หน้าเราได้อุปกรณ์กลับคืนมาแล้ว เราจะได้ข้อมูลกลับมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่อยากจะบอกนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าคุณไปซื้ออุปกรณ์ของทาง Seagate นะครับ ทั้งฮาร์ดดิสก์ที่เป็นจานหมุนหรือว่าฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD ให้สังเกต โลโก้ที่เป็นตัว R บวกนะครับ นั่นคือเขามาพร้อมบริการนี้เอาไว้ไว้ให้สำหรับอุปกรณ์ของคุณ มีประกันเท่าไหร่นะครับ สามปี ห้า ปี เขาก็ดูแลให้คุณเลย หายห่วงครับ ได้เก็บข้อมูลแล้วยังได้ความอุ่นใจ ถ้าหากว่าเกิดพังชำรุดขึ้นมา ทาง Seagate เขายังดูแลให้เราด้วย ถือว่าเป็นบริการที่ อุ่นใจได้อีกหนึ่งระดับครับ เพราะว่าข้อมูลบางทีอย่างที่บอกครับ มัน มีความหมายทางใจมากกว่ามูลค่าทางเงินอีก ถ้าหากว่าได้รูปคุณพ่อคุณแม่กลับคืนมา ได้ วิดีโอจากวันวานได้อะไรที่เราเคยเก็บเอาไว้อะแล้วมันหายไปนะ ตรงนั้นผมว่ามันมี มูลค่า มันมีความสุข ทางด้านจิตใจของเรามากกว่า